สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุมานสิงห์เปรม รหัสนักศึกษา หกหกสี่สามสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อวัดโพธิ์นะคะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ได้ชื่อว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกค่ะ และยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีด้วย เดิมชื่อวัดโพธาราม ชาวบ้านแถวนั้นเรียกสั้นๆว่าวัดโพค่ะ เป็นวัดโบราณค่ะ ราษฎรช่วยกันสร้างในระหว่างปี พศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง พศสองพันสองร้อยสี่สิบหก ค่ะ ในรัชกาลพระเพทราชา สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงสมัยธนบุรีค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ ตั้งแต่พศสองพันสามร้อยสามสิบสอง ค่ะ และได้มีการพระราชทานชื่อใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาสค่ะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่อีกครั้ง ใช้เวลาไปถึง สิบหก ปีจึงกว่าจะสมบูรณ์ค่ะ หลังจากนั้นได้มีการปฏิสังขรณ์พระรัศมี พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนค่ะ และได้ทรงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พร้อมกับสถาปนาพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการมอบให้กระทรวงโยธาธิการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ควบคุมการบูรณะปฏิสังขรณ์จนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ จากที่ได้ฟังไปตอนช่วงต้นคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าวัดโพธิ์เนี่ยมีความยาวนานทางด้านประวัติศาสตร์มากเลย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มารุ่งเรืองในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็ภายในวัดเนี่ยก็จะมีสถาปัตยกรรม แล้วก็สิ่งสำคัญสำคัญมากมายเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างสถาปัตยกรรมสำคัญสำคัญในวัดโพธิ์ให้ดูนะคะว่า ในนี้ก็มีอะไรกันบ้างค่ะ ที่แรกนะคะก็คือพระวิหารพระพุทธไสยญาติค่ะ พระพุทธไสยญาติหรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพธิ์ค่ะ ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารพระพุทธไสยญาติในเขตพุทธาวาสค่ะ บริเวณมุมกำแพงทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัด เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองค่ะ ขนาดองค์พระยาว สี่สิบหก เมตร สูงจากพื้นถึงยอดพระเกศมาลา สิบห้า เมตรค่ะ เฉพาะพระพักตร์จากไรพระศกหรือไรผม ถึงพระหนุหรือคาง ยาว ห้า เมตร กว้าง สอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ พระพุทธบาทยาว ห้า เมตร สูง สาม เมตรค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศด้วยค่ะ มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติที่เลื่อมใสและก็มาศรัทธาค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลค่ะ ก็คือจะเป็นเจดีย์ประจำรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่เลยค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นตำแหน่งของเจดีย์ตามรัชกาลค่ะ รัชกาลที่หนึ่งก็จะอยู่ข้างหน้าตรงกลางค่ะ รัชกาลที่สองก็จะอยู่ทางขวามือ รัชกาลที่สามก็จะอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็รัชกาลที่สี่ก็จะอยู่ข้างหลังตรงกลางค่ะ เจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ภายนอกประกอบด้วยกระเบื้องสีเขียว